สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ หมอลำสาวโดนด่ายับ หลังมีดราม่าเรื่องนี้ แต่โยงถึงศิลปินคนนี้ FC ลั่นไม่อายเหรอทำไมกล้าโยง ป๊าดพี่น้องมันมีประเด็นอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมก็คือว่าแบบนี้นะครับ ทางเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ไม่อยากดราม่า แต่ของเธอมันผิดไงสาวนะครับ แล้วก็เป็นการ แคปโพสต์นะครับของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งพี่น้องนะครับ คุณพอพอนะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ หลังจากที่มีประเด็นดราม่านะครับ เรื่องให้ FC นะครับบริจาคแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องแล้วก็มีการโอนนะครับโอนเงินไปให้ทางคุณบุ๋มปนัดดา ก็คือโอนไป สามหมื่นนะครับซึ่งไม่ได้โอนไปเบิดประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ ซึ่งเพิ่นได้มีการออกมาแชร์โพสต์ของศิลปินคนนี้ก็คือทางน้องการทัศนะนะครับ เพิ่นก็เป็นสติกเกอร์ซึ่งแล้วก็ยกมือขอบคุณนะครับ ซึ่ง FC หลายๆ คนเห็นแล้วมองว่ามันคนละประเด็นสาว มันมันคนละประเด็นกับเธอนะครับ เพราะว่าทางน้องการทัศนะเพิ่นโพสต์แบบนี้ครับ เพิ่นบอกว่า การโพสต์โอนเงินของศิลปิน มันคือการกระตุ้นให้คนทำดี บางคนโพสต์แซะว่าสร้างภาพทำไมไม่ปิดทองหลังพระ แต่คุณเห็นหรือเปล่า การที่คุณบอกว่าสร้างภาพ มันทำให้มีเงินเข้ามาซื้อสิ่งของจำเป็น ให้ผู้ประสบภัยมากมายขนาดไหนนะครับ มันก็ดีนี่ครับ ภาพดีๆ สร้างไปเถอะ คนจะได้กระตือรือร้นอยากทำดีกันเยอะๆนะครับ ซึ่งนะครับน้องการ ทัศนะเพิ่นโพสต์ถึงประเด็นว่าศิลปินโอนเงินนะครับโอนเงินไปเฮ็ดบุญ โอนเงินไปให้มูลนิธิต่างๆ แล้วโดนแซะว่าสร้างภาพ แต่ว่าของคุณคุณให้ FC โอนเงินมานะครับโอนเงินมาเข้าบัญชีของคุณ แล้วคุณก็โอนเงินไปเฮ็ดบุญแล้วก็โอนเข้ามูลนิธิเจ้าของอีกทีหนึ่งประมาณเนี่ยพี่น้องมันคนละประเด็นกันนะครับ หลังจาก FC เห็นแล้วนี่ก็สุดเดือดสุดงงนะครับ เข้ามาคอมเมนต์เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับ FC ท่านแรกบอกว่า นางก็จะชนะให้ได้เลยเนอะ โยงคนละเรื่องเลยนะครับมันคนละเรื่องกับยังโยงมาอีกท่านต่อมาบอกของเธอมันคนละเรื่องเดียวกันค่ะสาวไม่เอามาโยงกันเนอะนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ท่านสุดท้าย เอฟ ซี ท่านนี้คอมเมนต์แบบเห็นภาพชัดเจนเลยพี่น้องลองฟังเบิ่งนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้บอก คือมึงกับผัวโอนคนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับของคนบริจาค สี่หมื่นเก้าพัน บาทยอดรวมคือ หกหมื่นเก้าพัน บาท แต่มึงโอนให้คุณบุ๋มแค่ สามหมื่น นะครับส่วนที่เหลือมึงบอกว่าโอนเข้ามูลนิธินะครับซึ่งมูลนิธิเป็นของมึงเป็นชื่อมึงนะครับสรุปคือเอาเงินที่คนอื่นโอนนะครับโอนไปให้คุณบุ๋มส่วนเงินตัวเองกับผัวก็ยังอยู่เหมือนเดิมในบัญชีตัวเองสรุปอยากได้หน้าแต่ทุนคนอื่นสแมนซังอีภาคนี่คักนะครับก็ถ้ามีคำว่าสุภาพก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้องก็คือว่าผมก็อ่านไปตามจริงนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้ก็คอมเมนต์ให้เห็นภาพชัดเจนแต่ว่าเงินที่เพิ่นโอนเข้าไปมูลนิธิเพิ่นสิเฮ็ดบุญต่อจังใดของเพิ่นก็อันนั้นก็เป็น ส่วนของเพิ่นอีกนะครับพี่น้องของทางคุณพอพอแต่ว่าที่ เอฟ ซี มองว่า มันบ่โปร่งใสนะครับเพราะว่าคุณให้เขาโอนเข้าบัญชีของคุณนะครับแล้วก็บ่ได้โอนไปให้คุณบุ๋มเบิดประมาณนี้นะครับมันคนละประเด็นกับที่ทางน้องการโพสต์พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นอย่าโยงประมาณนี้นะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมมื้อนี้ผมเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ